มา มา ลวกหอย ลวกหอย เมนูก้อยหอยมื้อนี้ เพิ่นลวกมาแล้วล่ะ แต่ว่าเราเอามาอุ่นใหม่ หอยฝรั่ง
หอยหยัง
หอยเชอรี่ พอละ บ่ต้องลวกโดน พอแล้ว เดี๋ยวไปน็อกน้ำก่อน พอก่อน มา เรามาหั่นหอยกันเลย ปาด หอยหน่วยแบบใหญ่พุ้นนะ เคิ่งฝ่ามือ หน่วยใหญ่กะสิยากแหน่จักหน่อย เฮ้ย อันนี้มันคือบ่ตามันออก บ่ต้องหั่นน้อยแฮงดอก มันบ่ได้หยำ ผ่าหัวเคิ่งๆ ไปเลย หอยเคิ่งโล จุกๆ ออกไปท่งไปไฮ่ก็บ่ได้ ฝนตก อยู่แต่ในห้อง หลังจากหั่นเสร็จแล้ว เราก็มาปรุงกันเลย ใส่ผงนัวก่อนเลย ตามด้วยบักพริก ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย ข้าวคั่วใส่ทีหลัง น้ำปลา ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจักหน่อย บักนาว บักนาวน้ำแบบหลาย มัน สีแดง ชิมก่อน อร่อยเลย ชิมบ่ อร่อยจังเลย ใส่จักหน่อยเพื่อข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเลย หอม หอมข้าวคั่ว ใส่หอม อันนี้ก็สิมีต้นหอม นี่ ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมเปรย์ หรือผักชีใบเลื่อย เด็ดใบนี้ใส่ สะระแหน่นี่เราบ่ต้องซอยก็ได้ เด็ดใส่เลย ไป ถ้าไปจัดจานกันเลย มากินข้าวพี่น้อง ให้คำใหญ่ๆ ก็น่าหิวข้าวแฮง คุยก้อยหอยจักบาดก่อน ไปเลยสามตัว